Be fine music. Be fine music. Be fine music. Be.
นี่ไว้แล้วก็ให้มันได้กินน้ำมัน
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับพีท
ครับ
สวัสดีครับผมเข้น้อยฟาร์ม ชาแนล นะครับ วันนี้มาแล้วเนาะในตุ้มกระหนุ่มพีทนะครับ
ครับผม
สองหนุ่มอินซีนะ แล้วก็ วันนี้ก็ วันก่อนคุยกันเรื่องผักกาดขาวนะพีท
ครับผม
วันนี้เรามาคุยกันเรื่องกะหล่ำปลีซะหน่อยเนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวถ้าคุยช้ากว่านี้เดี๋ยว มันมันมันจะเหลือน้อย <laughs> มันจะเหลือน้อยนะ เพราะว่า ก็ยังไงล่ะก็ปลูกปลูกปลูกได้ไม่เยอะเนาะเพราะว่าช่วงที่ปลูกตอนนั้นมันตุลาคมเนาะพีท
ครับ
ตอนนี้เดือนธันวาคม
ครับผม
ก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้วล่ะเพื่อนๆ คือพูดง่ายๆว่าลูกค้าก็จี้ตูด <laughs> จองเนาะพีทเขาจองเยอะมากยังไงเดี๋ยว
ครับ
วันนี้พีทยังไม่ผ่าตัดใช่ไหมเมื่อเช้าตัดไปสองหัวส่งลูกค้าที่กรุงเทพ
สองหัวครับผม ครับผม
อันนั้นทำคลิปไม่ทันนะเพื่อนๆขออภัยด้วย แต่ก็ยังไงเดี๋ยวพีทก็จะเริ่มเขาเรียกอะไรนะปักป้ายจองให้ลูกค้าหน่อยเนาะเพราะว่า
ครับผม
คือจำนวนจำกัดนะครับเพื่อนเอ่อ <laughs> จำนวนจำกัดเนาะพีท
ครับผม
ยังไงก็ เดี๋ยวเราแต่เราก็ปลูกเพิ่มแล้วล่ะ ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเจอกันที่แปลงกะหล่ำปลีนะครับกะหล่ำปลีเขาเรียกว่าอะไรกะหล่ำปลีผู้เหลือรอดจาก
เพิ่มแล้วครับ
พายุฝนปลูกเดือนตุลาคม
ครับ
ตอนนี้ธันวาใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ
ครับผม
ก็ไม่น่าจะเกิน สามสี่ วัน ห้า วันอะเนาะ
ผม
ไงไปเจอกันที่แปลงนะ
ครับ
ครับ อ่าถึงแปลงแล้วนะครับ ก็ที่เห็นว่างๆเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะเขาตายน้ำนะครับ แล้วก็อ่าหัวนั้นหัวนั้นมีลูกค้าเขามาชี้ไว้เนาะ
ครับผม
หัวนี้นะครับ ก็ เขามาชี้ไว้น้องพีทก็ยังยังหัวเนี้ยอีกประมาณกี่วันน้องพีท
อาทิตย์กว่าๆครับ
อาทิตย์กว่าเลยเหรอ
มันยังมันยังไม่แน่นเลย
อ่ะห้าวันขึ้นไปมันยังไม่แน่นเนาะ
ครับ
ห้าวันเขาก็จะได้ทานแล้วเนาะอ่าแล้วก็เดี๋ยวน้องพีทก็จะ
ครับผม
สับไปเรื่อยๆนะครับ ก็จองหลายคนแหละ <laughs> ก็เขามาชี้ไว้เนาะแล้วก็เราก็เสียบจองให้เขานะครับ นี่เพื่อนๆดูดิ นี่กำลังเริ่มห่อแล้วครับ ช่วงนี้อากาศเย็นเขาก็จะห่อดีกะหล่ำปีพันนี้ก็จะหนักหน่อยนะเพื่อนนะ หัวเขาก็จะโตหน่อย หัวโตหน่อยแล้วก็เป็นพันหนักเนาะก็ประมาณ สามเดือนเนาะพีท
ครับผม
สามเดือน เพราะว่ากะหล่ำปีบางพันน่ะ
จิรพัฒน์ฟาร์ม
อ๋ออันนี้จิรพัฒน์ฟาร์ม โอ้หัวใหญ่เลยจิรพัฒน์ฟาร์มนี่ไม่รู้ว่ากี่หัวนะก็เสียบๆเผื่อกันไว้นะครับสักสองหัวการดูแลนะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็คือเพาะในกระบะเนาะพิษเนาะ เพาะในกระบะโอ้หัวนี้
พี่แว่น
หัวนี้อลังการมากของครูบอย
พี่แว่น
<laughs> ของครูบอยบ่นหลายรอบแล้ว <laughs> ก็วิธีการดูแลรักษาก็คือตอนแรกเนี่ยเราก็เพาะใส่กระบะเนาะพีท
ครับผม
เพาะใส่กระบะหรือว่าถาดหลุมนั่นแหละเพื่อนๆนะพอสักประมาณหนึ่งเดือนได้ไหมต้นอ่อนเขาอะ
เดือนครับผม
ต้นต้นอ่อนเขาหนึ่งเดือนเราก็ลงแปลงเนาะพีท
ครับ
พอลงแปลงนะเพื่อนๆก็ก็ก็ลงฝั่งนี้ฝั่งนี้สูงหน่อยนะก็หนาแน่นหน่อยเพราะว่าเขาเขาเขาไม่ไม่ไต่น้ำแต่ต้นนี้ตัดไปเมื่อเช้าขออภัยด้วยนะเพื่อนนะนี่อาจจะดูไม่สวยเมื่อเช้าตัดให้ลูกค้าอันนี้ส่งลงกรุงเทพหน่อยแล้วก็
ต้นนี้ตัดไปแล้ว
<coughs> พอเราลงแปลงแบบนี้แล้วเราก็รดน้ำเช้าเย็นปกติ
ครับ
ช่วงแรกๆมีแมลงไหมพีท
มีครับผม
เป็นอะไรเอ่ย
จิ้งหรีดครับ
จิ้งหรีดเจ้าเดิมเนาะ
เจ้าเดิมครับ
<laughs> แมลงจิ้งหรีดเจ้าเดิมก็ใช้วิธีการเหมือนคล้ายๆอีลุยเลยเนาะพีทก็คือ
ครับผม
เอ่อไฟฉายส่องตอนกลางคืนฉีดพ่นไล่แมลง ด้วยสมุนไพรจุลินทรีย์สมุนไพรสัก สองสาม สูตร
ครับผม
นะเพื่อนๆนะถึงจะเอาอยู่นะใครมีสูตรไหนก็ ฉีดได้เลยนะครับไม่ ไม่ไม่ต้องมาฟิกละว่าจะเป็นสูตรปาล์มโลกสูตรยาแรงสูตรมีน้ำหมักอะไรก็ฉีดได้นะครับน้ำส้มควันไม้ก็ฉีดได้นะฮะฉีดไล่แมลงพร้อมกับฉีดฮอร์โมนให้เขาด้วยนะพีทเนาะ
ครับ
ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมหมักนะครับรวมกันเป็นฮอร์โมนจานด่วนเหมือนที่พวกเราทำก็ได้นะครับ
ปุ๋ยยังเหลืออยู่เลย
ฉีดพ่น ฉีดพ่นเขาทุกสามเดือนอันนี้วิธีการใส่ปุ๋ยนะเอาพีทเดี๋ยวแป๊บนึง
ปุ๋ยยังเหลืออยู่ครับนี่
วิธีการใส่ปุ๋ยเนาะพีทเนาะก็จะเป็นปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยพืชสดที่เราหมักไว้นะ
ครับผม
ก็จะมีเอ่อเศษใบไม้นะครับแล้วก็มูลสัตว์ต่างๆเราหมักทิ้งไว้นะครับแล้วก็อันนี้ขออนุญาตไปย้อนดูคลิปเราทำไว้ให้ดูแล้วนะครับก็จะเป็นการหมักปุ๋ยนะครับวิธีการใส่ก็จะใส่ข้างๆต้นอย่างนี้นะครับอันนี้เราใส่ปุ๋ยไปกี่รอบแล้วฮึพีท
สามสี่รอบครับ
สัก ประมาณ สอง สาม สี่ รอบเนาะโดยประมาณ
สี่รอบครับสี่รอบ
ที่ใส่เยอะนะเพื่อนๆเพราะอะไรรู้ปะเพราะฝนเขาตกเนาะพีท
ครับ
ตกแล้วก็เขาก็จะช้าล้างออกไปเราก็เลยใส่เขาบ่อยหน่อยยังมี พีทบอกว่า
ยังเหลืออยู่ครับนี่
ก็ยังเห็นเหลืออยู่เพื่อนๆดูนะนี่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 อย่างต้นนี้เมื่อเช้าเราตัดให้ลูกค้าละ
นี่ยังเหลืออยู่ครับ
แต่เราดูที่กระดินนะก็ยังเหลือปุ๋ยพวกนี้อยู่
นี่ครับ
นี่ดีมากเลยอะ่ะเหมือนกับว่าเราได้หมัก
หมัก
หมักแปลงเนาะได้เตรียมแปลงในการปลูกรอบต่อไปรอบต่อไปเราก็แค่สับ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 นะครับพลิกหน้าดินเนาะพีท
ครับผม ครับผม ครับ
พอพลิกหน้าดินเสร็จปุ๊บเราก็ปลูกพืช แต่เรายังไม่รู้นะว่าจะเอาอะไรลงแต่ไม่ใช่กะหล่ำปีแน่นอน <laughs> พยายามไม่ซ้ำนะครับ งั้นพีทก็จะเก็บใบอย่างนั้นเอาไปให้ปลานะพีท
ใช่ครับ
ไปให้ปลาให้ไก่นะครับ นี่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  เอ่อทำตามขั้นตอนนี้นะครับ พูดถึงเรื่องรสชาติเนาะพีทรสชาตินี่ คือปัญหาของกะหล่ำปลีอ่ะเพื่อนๆส่วนมากนะ ผมรู้นะว่าลูกค้าส่วนมากเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องว่ามันเหม็นเนาะพีทเนาะ
ใช่ครับ
ก็ยาฆ่าแมลงด้วยแล้วก็บางบางเกษตรกรบางท่านก็ฟูรดานเลยนะพีทลองหลุมอะ แต่ก็คือแบบเขาก็จะส่งผลมาที่กลิ่นของของกะหล่ำปลีเนาะเวลาทานอย่างเงี้ยก็แน่นอนแหละเพื่อนๆเอ้ยอย่างพวกเราอ่ะกินปุ๊บปวดท้องปั๊บเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมมันพอดีเราไม่ได้กินแบบเคมีมานานแล้วไงเราเลิกกินมานานแล้วเนาะพีทพอพอพอมากินอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะรู้สึกสบายท้องแล้วก็ได้ประโยชน์อย่างแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสารอาหารที่อยู่ในกะหล่ำปลีผมจะไม่บอกนะวันนี้ว่าโภชนาการอาหารของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเพราะว่าทุกคนทุกท่านหลายๆท่านเนี่ยอาจจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้
ครับผม
เรามาคุยกันเรื่องสารพิษที่ตกค้างอยู่ในนี้ดีกว่าเนาะ นี่นะครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าพูดถึงนะถ้าของท้องตลาดนะสารพิษตกค้างเยอะมาก นี่นะครับถ้าพูดถึงนะถ้าเราดูแลแบบนี้นะในเรื่องของรสชาติเนี่ย <laughs> ต้องชิมกันเองอะพีท
ใช่ครับ
<laughs> ต้องชิมกันเอง นี่พอดีน้องออยมาเที่ยวด้วยนะครับ ญาติญาติกันนะครับพอดีมาชมแปลงผักอ่าแล้วก็รสชาติเนี่ยคือ จะว่าแย่งกันก็ได้ไหมพีท
แย่งกันครับ
<laughs> แย่งกัน อธิบายยากเอาเป็นว่า ยังไงดีอะมันสบายท้องนะครับในเรื่องของรสชาติเวลาเวลาต้มเวลาลวกเวลา
มันจะได้กลิ่นกะหล่ำแท้เลยครับ
ได้กลิ่นของเฉพาะกะหล่ำแท้
ครับผม
เนาะแต่ถ้าทุกครั้งนี่กลิ่น <laughs> ไม่รู้ว่ามันกลิ่นอะไร <laughs> โดยเฉพาะกินกับลูกชิ้น ชัดเจนกะหล่ำปีสดเนี่ยนะพีท
ใช่ครับ
กะหล่ำปีสดเนี่ยจะชัดเจนมากนะครับแล้วก็อย่างรอบนี้รอบนี้ที่เหลือได้นี้สักประมาณสองร้อยหัวได้นะ ประมาณนะครับประมาณรอบเนี้ยเพราะว่าที่จริงอ่ะเราก็อยากปลูกเยอะกว่านั้นแหละแต่พอเราปลูกในช่วงของตุลาคมเนาะพีท
ใช่ครับ
ตุลาคมเนี่ยในเรื่องของฝนนะครับเราป้องกันไม่ได้เลยนะครับตอนนั้นเพราะว่าเราไม่มีหลังคาเนาะถึงจะมีหลังคาได้ตอนนั้นก็ไม่มีแสงนะครับที่เห็นแหว่งๆตรงนั้นก็ ส่วนใหญ่เป็น เป็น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 แช่น้ำนั่นแหละ <laughs> แล้วก็ที่เห็นตรงกลางว่าเอ๊ะทำไมตรงกลางเหมือนกับว่าแหว่งแหว่งก่อนหน้านี้เป็นข้าวโพดนะเพื่อนๆนะเป็นข้าวโพดซึ่งตอนนี้เราก็เก็บไปหมดแล้วนะครับเก็บไปหมดแล้วเราก็จะเหลือแต่กะหล่ำปีขอบๆอย่างนี้นะครับส่วนแปลงโน้นที่เห็นมาหล่อมมาแหลมโน้นเป็นบล็อกโคลี่นะครับอันนั้นมีดอกหรือมีดอกไม่รู้เหมือนกัน อีใครมา <laughs> หลานมาเล่นที่แปลงผักนะครับชอบวิ่งเล่นกันนะฮะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช้เคมีเนี่ยอะไรมันก็ดูสดชื่นนะอ่าดูอันนี้ใครเอ่ย <laughs> ชื่ออะไรนะไอ้หมึกดำ
หมึกดำ
<laughs> หมึกดำ วันนี้นะครับกะหล่ำปลีนะก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะพีทเนาะ
ครับผม
มาให้ดูมาอัปเดตเอาเป็นว่าคลิปเต็มจัดเต็มในอีกรุ่นหนึ่ง
ครับ
เนาะแต่รุ่นนี้คือคลิปผู้เหลือรอดแต่อยากโชว์ไง
อืม
<laughs> อยากโชว์ไอ้ใหญ่สุดเมื่อเช้าเนี่ยที่ตัดไปอ่ะ เท่าไหร่นะได้แค่เท่าไหร่
หกขีดครับ
หกขีดเนาะหกขีดกับเจ็ดขีดไม่ถึงกิโลเพื่อนแต่แน่นมากนะหัวนะ
แน่นมากครับ
แน่นมากน่ากินมากนะวันก่อนผมแอบกินละ <laughs> แอบกินละโอเคอย่างแปลงนี้ที่เห็นนี่ก็เป็นคะน้าเนาะ
คะน้าครับผม
อันนี้ก็ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆน่าจะได้ตัดพร้อมกะหล่ำปลี
อาทิตย์กว่าๆได้เลยครับ ครับผม
เนาะน่าจะได้ตัดพร้อมกันส่วนฝั่งโน้นเป็นสลัดนะครับผักสลัดนี่โอ้ยก็กำลังโตเหมือนกันแล้วล่ะ
ใช่ครับ
แต่ยังไงช่วงนี้นะครับก็คือกะหล่ำปลีอีลุยคะน้ามาแล้ว <laughs> ก่อนปีใหม่แน่นอนนะครับ
ครับผม
ยังไงวันนี้นะครับในตุ้มขนมพีชเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะแล้วก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเนาะวันนี้เนื้อหาสาระอาจจะมาโชว์ของดีกว่า อาจจะไม่ไม่ไม่ได้มีเกร็ดสาระสำคัญอะไรมากมายนะครับเรื่องวิธีการดูแลรักษาก็ เออ แมลงก็ถ้าไม่ให้เขาสมมติเขาวางไข่ถ้าไม่ให้ไข่เขาเป็นตัวหนอนเนี่ยพีทก็คือกะหล่ำปีเมื่อเช้าก็เห็นหนอนถูกปะ
เห็นครับ
แปลว่าเราเราปล่อยให้ไข่เขาอะพัฒนาเป็นตัวหนอนใช่ไหม
ตัวหนอนใช่ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีการไม่ให้ไข่เป็นตัวหนอนเราก็จะมีสูตรที่เรียกว่าปาล์มโลกเนาะ
ความโลกครับผม
ฉีดฉีดครับพอพอเรารู้ว่าถ้ามีแมลงหรือว่ามีผีเสื้อมาวางไข่เนี่ยเราเอาสูตรปาล์มโลกฉีดไปที่ไข่แล้วเขาก็จะ ฟอไข่ฟอ
ต่อครับผม
แล้วก็ไม่กลายเป็นตัวหนอนแต่อย่างเมื่อเช้าตัวเมื่อเช้าที่เราเห็นน่ะ ก็ก็มีภาพอยู่นะเดี๋ยวพี่ไปย้อนดูภาพ <laughs> เดี๋ยวเอาภาพใส่ใส่ผมผมจะเอาภาพใส่ขั้นกลางนะเพื่อนนะ
ครับผม
อันนั้นน่ะก็เป็นอะไรที่ พออ่าโดนจุลินทรีย์สูตรปาล์มโลกเนาะตัวหนอนก็คือพูดง่ายๆว่าตัดวงจรเขาแหละไข่ฝ่อก็ไม่เกิดหนอน
ใช่ครับ
ส่วนมากไม่เกิดแต่ถ้าเกิดพีชก็ใช้ไฟส่องช่วยเขาหน่อย
ไม่เกิดครับ ใช่ครับ
แต่ก็ไม่เยอะเนาะพีช
ไม่เยอะครับ
ไม่เยอะเนาะเพราะว่าดูแลแบบนี้เพื่อนๆคือ เออผมว่ากะหล่ำปีเนี่ยยากสุดก็คือเรื่องตัวหนอน
ใช่ครับ
นะเพราะว่าเกษตรกรก็จะเอายาฆ่าหนอนนะฉีดแต่ถ้าเราดูแลอย่างนี้เราก็ไม่ต้องแทบไม่ได้ฉีดอะไรอะ
ใช่ครับ
ดูเหมือนไม่มีอะไรอะเนี่ย <laughs> ดูเหมือนไม่มีอะไรเพื่อนๆ <laughs> แต่ยังไงก็แต่ไม่รู้ว่า ไม่รู้สิถ้าเราเราทำอย่างเงี้ยตั้งแต่ต้นนะตั้งแต่ดูแลตั้งแต่กระบะนะเอ่อผลที่ตามมาต่างๆที่เอ่อที่เรียกว่าอุปสรรคในการปลูกกะหล่ำปีเนี่ยก็ไม่เกิดเนาะยิ่งเรื่องรสชาตินี่ยกให้เขาเลยผมว่ายอดตองจองตัวนี้สูงสุด <laughs> สูงสุดราคาก็แพงด้วยนะเพื่อนๆนะเพราะว่าเรา ทำค่อนข้างยากกว่าทุกตัวเนาะ
ใช่
ยังไงวันนี้เราสองคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะ เอ่อ subscribe ติดตามพวกเราด้วยนะเดี๋ยวคลิปหน้าแม่เด็ดแน่นอนเดี๋ยวมีพืชพันธุ์ธัญญาหารตัวอื่นเพิ่มขึ้นมาทีละตัวนะพีท
ใช่ครับ
ยังไงวันนี้เราสองคนกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ